สำบายดีเด้อพี่น้อง สำบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเช้า บรรยากาศก็ครึ้มคือสิลมคือเก่าหั้นแหละเบิ่ง ครึ้มกะด้อ ตื่นมาก็ไปหาปล่อยงัวแหล้วครับ เบิ่งหดข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งไว้แต่เช้าพู้น อากาศหนาวหนาวพี่น้องนอนกลางคืน โพดโพว่าหนาว เย็นจ่อยๆเลย นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย ตืดตืดอยู่ <laughs> หนาวเย็นจ่อยๆ
มา
ตื่นแล้วบ่นาง
ยังบ่ทันตื่น หนาวบ่บ่ทันหนาวบ่ อืม นอนพี่น้องเอ้ย ตื่นมาช่วงตีห้าครึ่ง กินนมหลับต่อ
อากาศเย็นขนาด
อากาศหนาวหนาว บ่ได้ว่าอีกสองสามมื้อแฮ่งสิหนาว
อืม อีกช่วงวันพฤหัสวันศุกร์แฮ่งก็สิหนาวพี่น้อง อุณหภูมิสิบปลายองศาป๊าด
อืม เจอใกล้ๆนะ หน้าเปลี่ยนไปอยู่บ่ อืมฮะ ธันวาน้อย แพ้ห้องคอไว้ให้เพิ่นอันนั้น ให้เพิ่นแวะ ตกใจง่ายๆพี่น้อง นอน หลับฝันดี อืม เตือนทูหน้าตัวเองทูไปทูมาจนแดง ฮะ บ่ได้บ่แดดดอกเนาะมื้อนี้นะครึ้มครึ้ม
แดดก็สวยๆพู้นแหละไหลวิด มันสิลมคือเก่าบ่จักละ
อืม ตอนเช้าก็เงียบเนาะ สวยง่ายย้านลมอยู่
เย็น เย็นละเยือกว่าเย็นลึกลึก จนได้ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้ส่งใส่ส่งแขนยาวเรานะเย็นขาบัดนี้
อืม
นอนผ้าห่มอันผืนเดียว
ผมมีอยู่ก็บ่ชอบเอา นอนคืนน้อย ตูนเพิ่นสองผืนสามผืน ตื่นมา มื้อนี้นั่น เพื่อสินอนน่ะ สิบสองโมงครึ่งตื่น
อืม
ประมาณสิบสามโมงมานอน แล้วก็ตีสาม ครึ่งตื่น ก็คือว่าปกติแล้วนี่
บ่ได้ตื่นติ
ว่าเที่ยงคืนบ่ได้
ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งบ่ได้ตื่นติ
บ่ เที่ยงคืนตีหนึ่งบ่ได้ตื่น ตีห้ามาตื่นอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
กินนม แล้วก็ขี้แล้วก็ เช็ดก้นให้ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้เอานมให้เขากิน ก็หลับต่อ เป็นหกโมงเช้า
ไปซอยข้าวก่อนพี่น้อง
ก็ถือว่าได้พักผ่อน
ซอยข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ติดก้นมวยก็ดอกทั้งที่หวดเลย ข้าวเหนียว หนึ่งบ่หลายพี่น้องเอ้ยหนึ่งหลายแล้วมันเหลือ เหลือก็พอให้ ให้ สมุนอยู่ตารางนั่นแหละ หอมพี่น้องเอ้ย คลิปเดียวจบเลยพี่น้อง เดียวก็พอละ เข้าเบิ่งหมากแตงก่อนพี่น้องเอ้ย น้องดิถ่วงหมากแตง เห็นหมากแตงอยู่ว่าซั่น ก็บ่ได้เบิ่งคักๆว่ามันมีหมากกันบ่ เบิ่งคือกำลังเป็นหมากน้อยๆ เข้าสวนคือเก่าตื่นเช้ามาพี่น้องเอ้ย อืมเป็นอยู่พี่น้อง หมากพอได้กินอยู่เด้อเห็นบ่ ผักหอมปอก็งามอยู่ เป็นหมากพอได้กินอยู่ หมากเหงามัน บ่งามดอกพี่น้องแต่ว่ามันพอได้กินหั้นนะ ทางนั้นคือว่าโอ้ เป็นก่อนหมู่ หมากถั่วก็กำลังลามเครือหมากถั่วก็ได้ กำลังลามเครือขึ้นข้าง อืม ผักชีก็จักสิกินกับหยัง นี่ต้น พริกเราก็บ่คิดว่าสิงามไวปานนี้เดะ งามขึ้นมาเลยนี่ ผักสลัดปงหวาน เครื่องหนึ่งปลูกผักกาดพี่น้องเอ้ย เครื่องหนึ่งปลูกผักกาดยังบ่ทันหดเลย ปลูกแต่วานนี่ ติดหรือบ่ดอกผักสลัดก็ได้ มันคือซื่นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิหาผักมาปลูกต่ออีกข้างนี่แหละปลูกมา ปลูกหยังก็ได้เบิดแหละแถวนี้พี่น้องเอ้ย สิมาหว่านผักอีตู่อีกบ่ เห็นผักอันนั้นก็จักสิเก็บกินกับหยัง รอแต่ลาบซี้นมื้อบุญบ้านนาโมงพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย คือผักแพรวนี่ก็จักสิกินกับหยัง ผักอันซีก็จักสิกินกับหยังพี่น้อง ปลูกไว้เบิ่งซื่อซื่อเอาไปเอามานะ พอแต่มาเลาะยามอันนั้นมาเลาะเบิ่งซื่อ หลายคนอยากให้เอาข่ามาปลูกแหน่ว่าซั้น ข่าเรามีอยู่แล้วเด้อพี่น้อง พู้ อยู่ทางพู้นสองกอ สองกอบักใหญ่เลย เฒ่าแม่เอามาปลูกไว้ ข่ามีตะไคร้มีพี่น้องเอ้ย มีเบิดละ กอข่า งัวมากินเบิดละ ใบมัน นี่ ก็สิย้ายไปปลูกอีกอยู่ ในสวนพู้นแหละ หนองเราก็น้ำยังครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เปื่อเลยปลาก็ได้ จักยังหรือจั่งใดปลาก็ได้ บ่ได้เกลือเลย บ่ได้เกลือหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้ว ยามมันสิลงตึกเบิ่งมันร้อนซะก่อนพี่น้องเอ้ย ยามหนาวก็บ่ไหวเดะ มันเย็นกะด้อพี่น้อง สมุนสามตัวนักเฝ้าเถียงนานี่ เจ้าดุกเป็นหัวหน้า ปุ้ยเป็นรอง ดีโด้เป็นลูกน้องหมู่ ลูกน้องจอมขี้ดื้อนี่ ไดปั่นน้ำก็ต้องได้อ้อยน้ำคุมื้อพี่น้องให้มันลง บ่ทันบอกช่างเพิ่นมาอันนั้นให้ซ้ำ ทันบอกช่างมาแปลงให้ ไดก็มันเก่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดเรือนฮอดซานให้มัน มันร้างเบิดละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชม เถียงนายามเช้าเช้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย